รักนี้ไม่มีวันย้อนกลับ
หลินอี้ถง นักวิทยาศาสตร์สาวสุดอัจฉริยะ ผู้กำลังทดลองเกี่ยวกับพลังงานควอนตัม เกิดอุบัติเหตุจากการทดลอง ทำให้เธอข้ามภพไปยังโลกจีนโบราณ และตื่นขึ้นมาในร่างของคุณหนูหลิน บุตรีของขุนนางฝ่ายบุญที่มีชื่อเสียงในเมืองจินหวิน คุณหนูหลินเป็นเด็กสาวร่าเริงขี้เล่นช่างจ้อ และปล่อยมุกอย่างไม่เกรงใจใคร ด้วยความรู้จากโลกปัจจุบัน เธอสร้างความวุ่นวายปนเสียงหัวเราะ ในโลกโบราณอยู่ตลอดเวลา เธอได้พบกับไปหวิน บุตรชายของเจ้าเมืองที่แสนเย็นชาปากเสีย ปากไม่ตรงกับใจแต่ก็ใจดีเกินต้าน และองค์ชายหลี่หยาง รัชทายาทอันดับสามแห่งแคว้นหลง ที่ทั้งสุภาพอ่อนโยนและเพียบพร้อม เธอตกหลุมรักองค์ชายตั้งแต่แรกพบ แต่กลับผูกพันกับไปหวินมากขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่รู้ตัว เรื่องราวเต็มไปด้วยความหาความรักความเข้าใจผิด การเสียสละและมิตรภาพในอดีตที่ผูกพันถึงอนาคต พบกับนิยายแนวโรแมนติก คอมเมดี้ ย้อนยุคจีน ข้ามภพครบรสกันได้เลย
ตอนที่หนึ่ง วิบัติควอนตัม อุบัติเหตุที่เปลี่ยนชีวิตของหลินอี้ถง
อีกแค่ก้าวเดียว โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป กลางดึกคืนหนึ่งที่ศูนย์วิจัยควอนตัมแห่งชาติเซี่ยงไฮ้ แสงสีฟ้ากระพริบวาบวาบภายในห้องทดลองสุดล้ำ หลินอี้ถง นักวิทยาศาสตร์สาวสุดอัจฉริยะ ในวัยเพียง ยี่สิบแปด ปี เธอสวมเสื้อกาวขาวที่มีรอยกาแฟเปื้อนตรงชายเสื้อเล็กน้อย ในตาแดงก่ำแต่เปล่งประกายไปด้วยไฟแห่งความมุ่งมั่น เธอไม่ได้หลับมาเกือบ สามสิบหก ชั่วโมงแล้ว สมองเต็มไปด้วยสมการความหวังและความเสี่ยงขั้นสูงสุด โอเค เช็คระบบควบคุมพลังงานเสถียรแล้ว ข้อมูลย้อนส่งสัญญาณได้ ถ้ามันได้ผล เราจะสามารถสื่อสารข้ามกาลเวลาได้จริง เธอพูดพึมพำขณะพิมพ์รหัสเข้าสู่ระบบหลัก เครื่องต้นแบบ สะพานแห่งกาลเวลา ส่งเสียงหึงเบาๆก่อนสั่นสะเทือนเบาๆ เหมือนจะบอกเป็นในว่า นี่มันยังไม่พร้อมนะ ขออีกแค่นิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น ทันใดนั้น เสียงระเบิดกึกก้องดังกัมปนาททุกอย่างพร่ามัวเศษอุปกรณ์และเปลวเพลิงพุ่งกระจุยกระจายสู่ทุกทิศทุกทาง เสียงกรีดร้องของเพื่อนร่วมงานดังลั่น หลินอี้ถง ออกมา แต่สายไปแล้ว แสงสีขาวเจิดจ้าจากเครื่องทดลอง ห่อหุ้มร่างของเธอไว้ราวกับแสงแห่งสวรรค์ ทว่าพลังมหาศาลที่ไม่อาจควบคุมได้ กลับดึงเธอออกจากโลกที่เธอรู้จัก สู่มิติใหม่ที่ไม่อาจอธิบายได้ด้วยหลักฟิสิกส์ใดๆ เสียงของเวลา เสียงของโชคชะตา เสียงของจักรวาลที่กำลังปรับสมดุลใหม่ กลืนสติของเธอไปทีละน้อย แล้วทุกอย่างก็เงียบลง เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง สิ่งแรกที่ได้ยินคือเสียงสะอื้นของใครบางคน คุณหนู คุณหนูหลิน ท่านฟื้นแล้วเจ้าค่ะ หลินอี้ถงเบิกตากว้างมองไปรอบตัว เพดานไม้ ผ้าม่านไหม กลิ่นยาหอมแบบโบราณ ฮะ เธอสะบัดผ้าห่มลุกพรวดขึ้น ก่อนจะร้องเสียงหลง ไว้ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าฉันเนี่ย ใบหน้าของเธอ เปลี่ยนไป กระจกทองเหลืองโบราณสะท้อนภาพหญิงสาวหน้าหวาน ผมยาวดำขลับในทรงซับซ้อนยุคโบราณ หน้าผากมีผ้าพันแผลแปะไว้ สองแก้มแดงระเรื่อ นี่มันหน้าเธอเวอร์ชันนางเอกซีรีส์จีนย้อนยุคชัดๆ เสียงสาวใช้ตัวน้อยยังสะอื้นต่อไม่หยุด ท่านหมอบอกว่าท่านป่วยหนักจนเพ้อไปหลายวัน แต่ตอนนี้ฟื้นแล้วพวกข้าน้อยดีใจเสียเหลือเกินเจ้าค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเรื่องอะไรกัน ฉัน ไม่สิค่ะ อืม ฉันกำลังฝันอยู่ใช่ไหม เธอตบหน้าตัวเอง โอ๊ย เจ็บจริงว่า คุณหนู ท่านจะทรมานตนเองทำไมเจ้าคะ ในหัวหลินอี้ถงตอนนี้ปั่นป่วนไปหมด ความทรงจำของโลกปัจจุบันยังอยู่ครบ รหัสระบบควอนตัมสูตรเคมีโมเลกุล แต่ในขณะเดียวกันข้อมูลใหม่ก็ไหลทะลักเข้ามาในหัว ความทรงจำของคุณหนูหลินแห่งจินวินเจ้าของร่างเดิมนี้นี่เอง โอ้พระเจ้าจอร์จฉันข้ามภพจริงๆด้วย และก็มาอยู่ร่างคุณหนูยุคโบราณซะงั้น เธอไม่ได้พูดออกไปหรอกนะ เดี๋ยวสาวใช้หัวใจวายตายก่อน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ในโลกที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีมือถือ และไม่มีแม้แต่ไฟฟ้า แต่มีหนุ่มหล่อในชุดโบราณเดินเล่นกันอยู่เต็มเมืองไปหมด เธอจะเอาชีวิตรอดยังไงกันล่ะทีนี้ และที่สำคัญ ใครจะรับมือกับความปั่นป่วนจากคุณหนูหลินคนใหม่นี้ไหวละเนี่ย แสงแดดยามสายสาดเข้ามาทางหน้าต่างไม้ลายโบราณ หยดน้ำจากกระถางไม้ไผ่ในห้องกระทบพื้นเป็นจังหวะ เงียบสงบชวนง่วง แต่นั่นไม่ได้ช่วยให้หลินอี้ถงสงบใจได้เลยแม้แต่น้อย นี่มัน โลกบ้าอะไรละเนี่ย เธอเดินวนรอบห้องอย่างคนสติหลุด มือกุมขมับพลางพึมพำกับตัวเองเป็นภาษาจีนกลางแบบยุคใหม่ ซึ่งก็คงไม่มีใครเข้าใจหรอกนะ สาวใช้ตัวน้อยที่ชื่อว่าเซียวอิง ถึงกับสะดุ้งเฮือกเมื่อได้ยินเจ้านายพูดว่า เราอาจกำลังติดอยู่ในลูปของ multiverse ก็ได้ ต้องหาวิธี stabilize ความถี่พลังงานก่อน คุณหนูพูดถึง มูลีเวอร์มันคือยาอะไรเจ้าคะ ไม่ใช่ยาจ้า มันคือทฤษฎีเชิงควอนตัมเฮอแต่แน่นอนว่าไม่มีใครเข้าใจเธออยู่ดี ในขณะที่เซียวอิงพยายามทำใจให้คิดว่า เจ้านายอาจเพ้อเพราะพิษไข้ ลินอี้ถงก็เริ่มสำรวจทุกอย่างในห้อง ทั้งโต๊ะไม้เขียนพู่กันพัดจีบหมอนกลิ่นยาหอม และกะละมังทองเหลืองใส่น้ำ แปรงฟันด้วยเกลือเหรอ ลิปสติกไม่มี ไอแพด ก็ไม่มี ไว้ นี่มันย้อนยุคจริงๆใช่ไหมเนี่ย ใครจะไปรู้ว่าอีกห้านาทีต่อมา เธอจะเอาหมึกจีนมาทาหน้าเล่นบอกว่า inner eyeshadow ยุคโบราณ จากนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้นพร้อมเสียงหญิงสาวอีกคน คุณหนูหลิน ท่านแม่ทัพน้อยไปหวินมาส่งของเจ้าค่ะ ฮะ ใครนะ ยังไม่ทันที่เธอจะคิดอะไรออก บานประตูก็เปิดออกเผยให้เห็นชายหนุ่มในชุดผ้าลินินสีน้ำเงินเข้ม รูปงามแบบคมเข้มดวงตาคมเป็นประกายแบบหนุ่มเย็นชาตัวพ่อ ข้ามีธุระ แค่เอายามาส่งไม่ได้อยากมา เสียงของเขานิ่งเย็นและไร้อารมณ์แบบสุดๆ อ๋อเหรอแต่ดวงตาท่านบอกว่า ฉันเป็นห่วงเธอมากเลยนะ ลินอี้ถงยักคิ้วพูดลอยๆ พลางทำท่าจ้องตากลับแบบคนกวนโอ้ยสุดพลัง ไปวินถึงกับชะงัก คิ้วกระตุกเล็กน้อยก่อนวางขวดยาไว้บนโต๊ะอย่างไม่สบอารมณ์ ข้าควรกลับได้แล้ว แต่ยังไม่ทันจะก้าวออกประตูเธอก็ร้องตามหลังทันที เฮ้ ท่านแม่ทัพน้อยนั่นนะขอบใจมากนะ ข้าจะกินยาที่ท่านซื้อให้ด้วยความซาบซึ้งน้ำตาไหลพรากเลยล่ะ เสียงหัวเราะดังขึ้นจากหลังบานประตูที่ปิดลงช้าๆ แม้ใบหน้าจะยังนิ่งสนิทแต่ปลายหูของไปหวินกลับแดงเรื่อ ลินอี้ถงนั่งลงบนเตียงอย่างหมดแรง หันไปพูดกับเซียวอิง ฉันไม่สิค่ะ จะต้องอยู่รอดให้ได้ในโลกนี้ให้จงได้ ถ้าจะต้องป่วนให้สุดก็จะป่วนให้สุดทางไปเลย เซียวอิงทำหน้ากังวล คุณหนู หากท่านยังพูดแปลกๆเช่นนี้ อาจต้องให้หมอมาตรวจอีกครานะเจ้าคะ ตรวจเหรอ ถ้าหมอหล่อข้าขอตรวจวันละสามรอบก็ได้นะ คุณหนูเจ้าคะ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของ คุณหนูหลินสายฮา ที่กำลังจะเขย่าเมืองจินหวินทั้งเมืองให้ลุกเป็นไฟ ไฟหัวเราะนะไม่ใช่เผาเมือง เช้าวันถัดมาในคฤหาสน์สกุลหลิน แดดอ่อนอุ่นๆสาดลงบนลานหินหยกในสวนหลังเรือน เสียงนกเจ้าแจ้วกับกลิ่นหอมของขนมถั่วแดงลอยมาแต่ไกล แต่ความสงบถูกทำลายลงในพริบตา เมื่อเสียงโวยวายของใครบางคนดังสนั่นไปทั่วเรือน ข้าต้องใส่เสื้อผ้าแบบนี้จริงดิ นี่มันเหมือนผ้าปูโต๊ะของปู่ข้าสมัยยังหนุ่มเลยนะ สาวใช้ทั้งสามคนหน้าซีดตัวสั่นเซียวอิงรีบพนมมือ คุณหนูเจ้าคะ ชุดนี้คือผ้าไหมทอมือจากหอผ้าหลวงเลยนะเจ้าคะ หลวงไม่หลวงก็เถอะ ใส่แล้วข้าเหมือนซาลาเปาห่อผ้าชัดๆนี่นา แม้จะบ่นกระปอดกระแปด แต่สุดท้ายเธอก็ยอมใส่ด้วยสีหน้าที่ไม่สบอารมณ์ พร้อมเดินลากชุดยาวเฟื้อยจนสะดุดเองไปเกือบสามรอบ หลังมื้อเช้า หลินอี้ถง หรือคุณหนูหลินเวอร์ชั่นใหม่ ก็ถูกเชิญไปพบ ท่านแม่ คุณหญิงแห่งตระกูลหลิน หญิงวัยกลางคนที่หน้าตาเคร่งขรึม นั่งสง่างามอยู่กลางห้อง เจ้าฟื้นแล้วก็ดีข้าได้ยินมาว่าเจ้าพูดจาแปลกๆ ท่าทางก็เปลี่ยนไป ไม่สบายตรงไหนหรือไม่ หลินอี้ถงยิ้มแห้ง เออ ไม่เป็นไรเจ้าค่ะแค่ ความจำสลับไปมานิดหน่อย อาจเพ้อเพราะพิษไข้ แต่ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วเจ้าค่ะ ท่านแม่หรี่ตาอย่างไม่ค่อยเชื่อ งั้นก็ดี พรุ่งนี้เจ้าต้องไปไหว้ขอบคุณองค์ชายหลี่หยางที่ส่งหมอมารักษา เจ้าอย่าได้ทำตัวแปลกๆเหมือนวันก่อนอีกเข้าใจหรือไม่ เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ในใจ โอ้ยองค์ชายเหรอ หล่อไหม หวังว่าไม่ใช่พวกหนวดงามนะ หลังจากนั้นคือช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายระดับตำนาน คุณหนูหลินเริ่มสั่งทำของประหลาดเช่น ไม้กวาดติดล้อ ผ้าเช็ดมือแบบพกพา และขนมบิสกิตกรอบ ที่เธอพยายามทำจากสูตรในความทรงจำแบบคร่าวๆ แม้จะไม่เกรียมไปสองรอบก็ตาม เธอยังฝึกสาวใช้ให้พูด โอเคค่ะ กับโน จนคนทั้งเรือนเริ่มสงสัยว่าเธอโดนผีฝรั่งเข้าสิง ยิ่งไปกว่านั้น หลินอี้ถงยังตะลุยไปทั่วเรือนใหญ่ สะกิดถามคนโน้นคนนี้แบบไม่หยุด เฮ้ท่านลุงเฝ้าประตูเคยได้ยินเรื่องแบตเตอรี่ลิเธียมหรือเปล่า คุณหนู แบตเตอร์ อะไรนะขอรับ โอ้ยไม่รู้จักก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีทองแดงกับเหรียญเงินข้าขอยืมทดลองนิดนึงนะ เซียวอิงตามเก็บซากการทดลองของเจ้านายอย่างหัวปั่น ส่วนคนในบ้าน เริ่มจับกลุ่มคุยกันเบาๆว่า คุณหนูของเราคงได้รับพลังจากเทพเซียนมาสินะ แต่ในมุมของไปหวินที่แวะมาเยี่ยมตามหน้าที่ เขากลับแอบยืนมองจากหลังระเบียง เห็นหลินอี้ถงหัวเราะลั่น ขณะพยายามเป่าฟองสบู่จากน้ำสมุนไพรด้วยหลอดไม้ไผ่ ซึ่งไม่สำเร็จแต่อย่างน้อยก็ทำให้เด็กๆหัวเราะ เขายิ้มบางๆพลางคิดในใจ แม้เจ้าจะเพี้ยนไปนิดแต่ เจ้าก็ยังเป็นเจ้าคนเดิมที่น่าจับตามองเหมือนเคย เช้าวันรุ่งขึ้นท้องฟ้าโปร่งใสลมพัดเย็นสบาย คุณหนูหลินในชุดผ้าไหมสีชมพูอ่อน เดินออกจากเรือนใหญ่ด้วยสีหน้ากึ่งตื่นเต้นกึ่งหวาดกลัว ไปไหว้องค์ชายเนี่ยนะ นี่ฉันต้องเข้าโหมด เรียบร้อยแบบผ้าพับไว้ ใช่ไหม เซียวอิงเดินตามหลังพลางกระซิบเบาๆ เจ้าคะท่านแม่สั่งไว้ว่าอย่าทำตัวแปลกประหลาดนะเจ้าคะ ขอแค่ครั้งนี้ ก็ได้ ข้าจะเก็บความฮาเอาไว้ แค่ชั่วคราวเท่านั้นแหละนะ เมื่อถึงเรือนรับรองที่จัดไว้ต้อนรับองค์ชายหลี่หยาง ภายในสงบเรียบง่ายแต่หรูหราสมฐานะ เจ้าหน้าที่ในชุดเครื่องแบบสีกรมท่า เรียงแถวโค้งคำนับอย่างพร้อมเพรียง และแล้ว ประตูไม้บานใหญ่ก็เปิดออกอย่างช้าๆ พร้อมเสียงฝีเท้าที่แผ่วเบาแต่มาดมั่น เจ้าคือคุณหนูหลินใช่หรือไม่ เสียงนุ่มลึกดึงดูดอย่างประหลาด หลินอี้ถงเงยหน้าขึ้นทันที หัวใจเต้นตึกตักในจังหวะที่คาดไม่ถึง ชายหนุ่มตรงหน้าอยู่ในชุดคลุมสีขาวปักลายมังกรเมฆสีทอง ผมดำยาวเรียบร้อยใบหน้าเรียวหล่อแบบ พระเอกซีรีส์จีน ดวงตาเรียวยาวอ่อนโยนแต่แฝงความฉลาดล้ำลึก มามาหม่อมฉัน ขอพระทัยเพคะ ที่องค์ชายส่งหมอมารักษาหม่อมฉัน ข้าอืม ข้าจะไม่ลุกขึ้นเต้นดีใจนะบัดนี้ ประโยคสุดท้ายหลุดจากปากเบาๆแบบควบคุมไม่ทัน องค์ชายหลี่หยางเลิกคิ้วเล็กน้อย เจ้าว่าอย่างไรนะ อ๋อ มะ ไม่มีอะไรเพคะ หม่อมฉันแค่ดีใจจนจะกลั้นอารมณ์ไม่อยู่เท่านั้น องค์ชายหลี่หยางหัวเราะเบาๆ เสียงนุ่มลึกนั้นทำเอาสาวน้อยอย่างเซียวอิง ที่ยืนอยู่ข้างหลังแทบจะกุมหัวใจตายคาที่ เจ้านี่แปลกดี แต่ก็น่ารักในแบบของเจ้าเอง หัวใจหลินอี้ถงเต้นแรงกว่าเครื่องเร่งอนุภาคในห้องทดลองเสียอีก เธอก้มหน้าอย่างประหม่าแต่ในใจกลับกรีดร้องว่า พระเอกมาแล้วหล่อขนาดนี้บอกเลยว่า ถ้าใจไม่แข็งก็แพ้แน่นอน หลังจากพูดคุยกันองค์ชายเอ่ยชวนเธอเดินชมสวน ข้าอยากรู้จักเจ้ามากกว่านี้หากเจ้าไม่รังเกียจ หลินอี้ถงพยักหน้าหงึกๆ ไม่รังเกียจเลยเพคะหม่อมฉันพร้อมจะตอบคำถามทุกอย่าง ยกเว้นสูตรน้ำยาล้างจาน องค์ชายถึงกับหัวเราะอย่างอารมณ์ดี ส่วนองครักษ์เริ่มทำหน้าว่าเจ้านี่มันตัวอะไรฟะ บ่ายวันนั้นทั้งสองเดินคุยกันในสวนดอกเหมย ไม่มีใครรู้เลยว่าการพบกันในวันนี้ จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของรักสามเศร้า ป่วนสามภพสุดอลเวง ก่อนจะกลับเรือนองค์ชายยื่นกล่องเล็กๆแกะสลักลายเมฆให้เธอ ข้าได้ยินว่าตอนเจ้าป่วยร้องไห้เพราะอยากกินขนมอะไรแปลกๆ ข้าจึงให้โรงครัวลองทำตามคำบอกของเซียวอิง นี่คือสิ่งที่ใกล้เคียง ช็อกโกแลต ที่เจ้าว่านั่นที่สุดแล้วทท่าน ถึงกับให้คนทำช็อกโกแลตโบราณเพื่อหม่อมฉันเลยเหรอ หลินอี้ถงน้ำตาแทบไหลพราก นี่มันคือความรักระดับพรีเมียมแล้วนะเพคะ องค์ชายหัวเราะอีกครั้ง หากเจ้าชอบข้าจะให้คนทำให้ทุกวัน มะ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้เพคะ แต่ในใจกรี๊ดหนักมาก ขณะเดินกลับเรือนหัวใจของเธอเบาฟูเหมือนเมฆนุ่มๆ ทันใดนั้นเอง เสียงเข้มๆดังขึ้นจากเงาร่มไม้ ขนมจากองค์ชายอร่อยนักหรือ หลินอี้ถงสะดุ้งโหยง ไปหวิน ท่านโผล่มาแบบนี้จะให้ข้าช็อกตายหรือไง ข้าก็แค่มาเยี่ยม แต่ดูท่ามาไม่ทันแขกคนสำคัญเสียแล้ว น้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงความไม่พอใจเล็กๆ หึงเหรอ เธอแกล้งถามยิ้มยิ้ม เพอเจ้อแต่ปลายหูแดงนั่นไม่ได้เพอแน่ๆ เช้าวันถัดมา หลังจากที่หลินอี้ถงได้เจอองค์ชายหลี่หยางไปเมื่อวานนี้ หัวใจของเธอก็ยังเต้นตุบตับไม่หยุด แต่ยังไม่ทันได้ฟินต่อ เสียงคนคุ้นเคยก็ดังขึ้นหน้าห้องนอนทันที คุณหนู ท่านแม่ทัพน้อยมาหาเจ้าค่ะ หา มาทำไมแต่เช้า เขาไม่มีระบบนาฬิกาในหัวเหรอ ไปหวินยืนเท้าเอวอยู่หน้าประตูในชุดคลุมสีน้ำเงินเข้มที่เหมือนเพิ่งตื่นนอน แต่หล่อทะลุภาพไปถึงใจ ยังไม่ตื่นอีกเหรอ นี่ข้าต้องสั่งคนตีฆ้องปลุกเจ้าทุกวันหรืออย่างไร หลินอี้ถงเปิดประตูด้วยผมยุ่งๆ และหน้าไร้เครื่องสำอาง ก็ไม่มีอยู่แล้วนี่นา พร้อมสายตาเหมือนจะงับคน เช้าแบบนี้จะให้ข้าแปลงร่างเป็นคุณหนูผู้งามสง่าทันทีเลยเหรอ รออีกนิดไม่ได้หรือไง เห็นเจ้าบอกเมื่อคืนว่าจะทำขนมข้าวอบฟู ให้ลองนี่ เขายกคิ้วกวนๆ นั่นข้าพูดเล่น ข้าบอกว่าถ้ามีเตาไมโครเวฟข้าถึงจะทำได้ต่างหากล่ะ เตาอะไรนะ โอ๊ยลืมมันไปเถอะ ไปหวิน ท่านมันตัวป่วนเช้า แต่เจ้าก็ยังยิ้มอยู่นะ ฮ่า ตอนเถียงกับข้าเจ้าจะยิ้มตลอด น่ารำคาญ พูดจบก็เดินจากไปปล่อยเธอหน้าแดงเฉยๆ นี่เขากำลังชมข้าหรือด่าข้ากันแน่ฟะ หลังจากวันนั้นไปหวินก็โผล่มาหลอกมาป่วนแทบทุกวัน บ้างก็แอบเอายามาให้บ้างก็เอาหนังสือ บ้างก็แค่มานั่งดื่มน้ำชาแล้วขอแทะขนมเล่น บางวันเขาก็แอบทิ้งดอกเหมยไว้ที่หน้าต่างห้องของเธอ โดยไม่พูดอะไรเลยแล้วก็ทำเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น บางครั้งก็แกล้งถาม เมื่อคืนฝันดีหรือไม่ แต่จ้องตาเธอแบบไม่กระพริบ ทำให้หลินอี้ถงถึงกับสะดุดลิ้นตัวเองอยู่บ่อยๆ และยิ่งวันเวลาผ่านไปหลินอี้ถงก็เริ่มชินกับ ความปากเสียแต่ใจดีของเขาอย่างไม่รู้ตัว ชีวิตในยุคโบราณนี่ ก็ไม่ได้แย่แฮะ โดยเฉพาะเมื่อมีใครบางคนกวนๆอยู่ข้างๆแบบนี้ บ่ายวันหนึ่ง ท้องฟ้าโปร่งใสแต่ลมพัดแรง จนหลินอี้หลงต้องคว้าผ้าคลุมไหล่ไว้แน่นๆ ขณะกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนหลังเรือนพร้อมกับเซียวอิงอยู่นั้น เธอก็เห็นเงาของใครบางคนยืนพิงต้นเหมยอย่างสบายใจ ไปหวินอีกแล้วเหรอ นายคนนี้ไม่มีงานการทำหรือไงเนี่ย เธอกำลังจะเมินเดินผ่านแต่ชายหนุ่มก็หันมาด้วยท่าทางกวนๆ เดินคนเดียวเหงาหรือไม่ ข้ามีเซียวอิงนะ เซียวอิงไม่ใช่คู่สนทนา เจ้าเองก็รู้ เหิม แล้วท่านจะมาทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของสวน งั้นข้าเดินเล่นคนเดียวแล้วจะทำไม ไปหวินเดินเข้ามาใกล้อย่างช้าๆ แววตาเจ้าเล่ห์จนเธอเริ่มรู้สึกเหมือนกำลังโดนล้อมโจมตีทางอารมณ์ ไม่ได้ห้ามเดินแค่จะเตือนว่า ระวังสะดุดหินล้มหน้าแหกอีกนะ ข้าไม่อยากเป็นคนอุ้มเจ้าส่งโรงหมออีกรอบ เฮ้อ ท่านนี่มัน กวนเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน และเจ้าก็ยังชอบลื่นเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเช่นกัน อ้อย ท่านนี่มัน เธอเผลอยกเท้าเหยียบหญ้าเปียก แล้วลื่นจริงๆ ไปหวินพุ่งคว้าแขนเธอไว้ทันก่อนที่จะร่วงไปเต็มแรง เจ้าเนี่ยนะ จะให้ข้าทำตำรา วิธีจับคุณหนูไม่ให้หกล้มไหม เธอหน้าแดงพยายามสะบัดแขนแต่กลับถูกจับแน่นกว่าเดิม ปล่อยเลยนะ ไม่ใช่ว่าเกลียดข้างั้นเหรอ เกลียดเจ้าตรงไหน ก็ ท่านเอาแต่พูดประชดทำนิ่งใส่ตีกันทุกวัน ข้าก็แค่ ถ้าไม่พูดกับเจ้า ข้าจะได้ยินเสียงเจ้าหัวเราะหรือ คำพูดนั้นทำเอาเธอเงียบไปพักหนึ่ง หัวใจเธอเต้นเร็วมากขึ้นกว่าเดิม มือเขาก็ยังไม่ปล่อยเธอก็ยังไม่ขืนแรง อืม ถ้างั้น ข้าจะเตรียมเลื่อนให้ท่านจับอีกสักรอบดีไหม เธอยิ้มกรุบตอบกลับ ไปหวินหลุดหัวเราะเบาๆ ข้าเริ่มเชื่อแล้วว่าเจ้าคงข้ามภพมาจริงๆ ทำไม เพราะเจ้าทำให้ทุกวันที่น่าเบื่อกลายเป็นเรื่องป่วน ที่ข้ากลับอยากเจอทุกวัน ลินอี้ถงหันหน้าหนีเร็วจี กลัวเขาจะเห็นใบหน้าที่กำลังร้อนเผาเกินเหตุของเธอ สองวันหลังจากเหตุการณ์เลื่อนหัวใจเต้น กลับไปหวินหลินอี้ถงก็ยังคงสับสนในอารมณ์ตัวเองอย่างหนักหน่วง คนบ้าอะไร ขนาดแค่พูด ยังทำให้ข้าหัวใจพุ่งแรงระดับเครื่องเร่งอนุภาคได้เลย แต่ก่อนที่เธอจะได้จมอยู่ในโลกแห่งความคิด ก็มีข่าวดังมาจากหน้าประตูเรือน องค์ชายหลี่หยางเสด็จมาเยือนเจ้าค่ะ ลินอี้ถงสะดุ้งเหมือนโดนไฟช็อต ฮะ อีกแล้วเหรอ ทำไมวันนี้เขามาเร็วกว่าเดิมล่ะ เซียวอิงรีบจัดชุดให้เจ้านายพลางกระซิบ องค์ชายทรงให้ขนมมาด้วยเจ้าค่ะ เป็น เออ เค้กแบบที่ท่านเคยเล่าให้ฟัง เมื่อเธอลงมาถึงลานรับแขก องค์ชายหลี่หยางก็ยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดดอ่อนในชุดขาวลายเมฆทอง รอยยิ้มสุภาพยังคงละมุนเหมือนอย่างเช่นเคย ข้าคิดถึงเจ้าจึงแวะมา หวังว่าจะไม่รบกวน รบกวน ไม่เลยเพคะ หม่อมฉันแค่ตกใจ แบบน่ารักน่ารัก เธอรีบยิ้มกลบเกลื่อน องค์ชายยื่นกล่องขนมให้ ข้าสั่งให้คนทำตามสูตรที่เจ้าวาดไว้ให้คราวก่อน หวังว่าจะถูกใจเจ้านะ เธอเปิดดูแล้วตาเป็นประกาย นี่มัน มาการอง แม้จะดูเหมือน ขนมไหว้พระจันทร์เวอร์ชั่นมินิ แต่ก็น่ารักมากเลยเพคะ ข้าจะดีใจหากข้าได้เห็นเจ้าหัวเราะเช่นนี้ทุกวัน คำพูดนั้นทำให้หัวใจเธอเต้นแรงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเขิน แต่เพราะสับสน องค์ชาย ท่านทำให้ข้ารู้สึกว่า ข้าเหมือนไม่ใช่แค่แขกของโลกนี้อีกต่อไปแล้ว เจ้าคือใคร อยู่ที่ไหน ไม่สำคัญเลยสำหรับข้า หากเจ้าหัวเราะและมีความสุขในที่แห่งนี้ได้ ข้าก็จะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ แล้วเขาก็ยื่นมือมา ปลายนิ้วแตะเส้นผมเธอเบาๆ ที่ปลิวตามลมก่อนจะจัดมันให้เข้าที่อย่างนุ่มนวล แม้สายลมจะพัดเจ้าจากข้าไป ข้าก็จะตามหาเจ้าอยู่เสมอ ทท่านนี่มัน เธอกำลังจะพูดต่อแต่ลมหายใจสะดุดเพราะสายตาเขาที่จ้องเธอไม่วางตา และในช่วงจังหวะที่เงียบงันพอดี เสียงหัวใจของเธอก็ดังราวกับเสียงของภายในอก เขาเอื้อมมือมาถือกล่องขนมไว้ด้วยกันอย่างเงียบๆ มือของเขาแตะมือเธอเพียงน้อยนิด แต่ก็เหมือนระเบิดพลังงานฟิชชั่นในใจของเธอในทันที และแล้ว ฝั่งมุมรั้วไผ่ด้านหลังเรือน ก็มีเงาของใครบางคนที่แอบได้ยินทุกคำพูดนั้น ไปหวินยืนเงียบไม่มีแววหึงหวงชัดเจน แต่ในดวงตากลับเต็มไปด้วยประกายบางอย่างที่ยากจะอธิบาย ยามบ่ายวันนั้นหลังจากองค์ชายหลี่หยางกลับไปแล้ว เงาจากต้นไผ่ก็ยังคงเงียบงัน ไปหวินยืนมองกล่องขนมที่หลินอี้ถงถืออยู่ในมือ แม้จะผ่านไปนานแล้วริมฝีปากยังเม้มแน่นอย่างไม่รู้ตัว ดวงตานิ่งเฉียบแต่กลับมีร่องรอยของ ความหงุดหงิด หรือคือความน้อยใจปนอยู่ อะไรของข้า เขาบ่นพึมพำกับตัวเองเบาๆ แล้วก็สะบัดหน้าเดินจากไป เหมือนอยากจะสลัดอารมณ์แปลกประหลาดนี้ ทิ้งไปพร้อมกับสายลม แต่เย็นวันนั้นเขากลับมาอีก เจ้านายของเจ้าอยู่ไหน เสียงของไปหวินถามเซียวอิงด้วยสีหน้าขึงขัง คุณหนูกำลังอ่านตำราอยู่ในสวนหลังเรือนเจ้าค่ะ เขาเดินเข้าไปแบบไม่ให้ตั้งตัวพร้อมขนมถุงเล็กๆในมือ ขนมที่เขาซื้อมาจากตลาดลับพิเศษ ที่เขาเคยแอบได้ยินหลินอี้ถงพูดเล่นไว้ว่า น่าจะใกล้เคียงกับขนมปังเนยจากโลกเดิม อะไรนะ หลินอี้ถงเงยหน้าขึ้นเมื่อเห็นเขาโผล่มา ข้าเห็นเจ้าบ่นเรื่องขนมเมื่อวันก่อน เอาท่านไปหวินกำลังทำตัวน่ารักอยู่ใช่หรือไม่ เธอยิ้มกว้างแบบกวนเบาๆ ข้าแค่ว่าง เขารีบเบือนหน้า ว่างเหรอ ถึงกับออกไปหาขนมที่ข้าเคยพูดถึงเล่นๆ แล้วถือมาหาเองแบบนี้ ว่างจัดหรือว่าหวงกันแน่นะ ข้าจะหวงเจ้าทำไมกัน ไปหวินย้อนเสียงเรียบ อืม ก็จริงถ้าหวงจริงต้องกล้าพูดสิว่า เจ้าหวงข้า เงียบ ไปหวินไม่ตอบ แต่ยื่นขนมให้เธอแทนอย่างเงียบๆ แล้วเดินหนีไปอย่างรวดเร็วแบบไม่หันหลังกลับเลย อ้าวเฮ้ย ท่านแม่ทัพน้อย จะเดินหนีเฉยๆแบบนี้ไม่ได้นะ ข้ายังไม่ได้แซวให้พอใจเลย เซียวอิงที่ยืนดูอยู่ข้างๆถอนหายใจเงียบๆ คุณหนูเจ้าคะ ท่านแม่ทัพเขาหึงเจ้าค่ะ ลินอี้ถงอมยิ้มยื่นขนมขึ้นดูแล้วพูดเบาๆกับตัวเอง หึงก็ไม่ยอมรับ แต่ก็ยังอุตส่าห์จำรายละเอียดทุกคำที่ข้าพูดได้ แล้วหัวใจดวงน้อยๆของคุณหนูสายฮา ก็เต้นแรงขึ้นมาอีกครั้ง โปรดติดตามตอนต่อไป คุณหนูหลินจะชนะใจองค์ชายได้หรือไม่ หรือว่าเธอจะปันใจให้แม่ทัพน้อยไปเสียแล้ว โปรดกดติดตามช่อง เพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไป